ทดสอบส่งงานส่งไฟล์ผ่าน Huawei Share อยู่บ้านเนี่ยใครเขาว่าเราอยู่บ้านเฉยๆล่ะคะ เราก็ต้องทำงานใช่ไหมคะ อย่าง work from home เนี่ยเบนก็ต้องทำเหมือนกันค่ะ ซึ่งเบนเองก็มีgadget ดีๆมาไว้ทำงานที่บ้านเหมือนกันค่ะ อย่างเจ้าตัวนี้ค่ะ MatePad Pro นะคะกับ MateBook D15 ค่ะ ที่สำคัญเนี่ยต้องไม่ลืม Huawei nova 7i ค่ะ เห็นเป็นมือถือวัยรุ่นวัยรุ่นแบบนี้เนี่ยเขาก็ยังสามารถทำงานร่วมกับเจ้า 2 ตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะ
ทำงานผ่าน Huawei Share นี่แหละค่ะ เวลาที่เราอยากจะส่งไฟล์ส่งรูป ก็เชื่อมต่อมือถือกับโน้ตบุ๊กผ่าน Huawei Share ได้เลย ไม่ต้องคอยมานั่งเสียบสายเชื่อมต่อให้มันยุ่งยากเลยค่ะ หรืออย่าง MatePad Pro นะคะ ก็มีฟีเจอร์แบ่ง 2 หน้าจอให้ด้วยนะคะ อย่างเช่นเราเปิด LINE TV อยู่ แค่เปิดแอป แล้วก็หมุนจอเครื่องเป็นแนวนอน กดหน้าต่างอื่นปุ๊บ เครื่องก็จะแบ่งออกเป็น 2 หน้าจอให้เราเองเลยละค่ะ
แล้วเวลาที่เราต้องโทรคุยงานนะคะ แบบวิดีโอคอลเนี่ยก็คือดีมากๆเลย ยิ่งถ้าเกิดเพื่อนเราเนี่ยใช้หัวเว่ยเหมือนกัน แค่เราใช้ฟังก์ชัน Me Time นะคะ ที่มากับเครื่องก็วิดีโอคอลกับเพื่อนร่วมงานได้เลย เดินวิดีโอคอลตรงไหนก็ได้ไม่ต้องคอยหาแสงค่ะ เพราะเวลาที่เราเดินไปมืดๆใช่ไหมเขาก็จะปรับให้มันสว่างขึ้นได้เองค่ะ ใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์อยู่นะคะ ที่สามารถทำงานได้ลื่นๆ ส่งไฟล์ได้หลายๆเนี่ย ก็ลองเก็บไปพิจารณากันดูค่ะ หรือว่าใครเคยเห็นเบนซ์นะคะ เอาเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมาถ่ายรูปเล่นๆ แล้วก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบรู้สึกว่าเอ้ยอยากได้ลองเป็นเจ้าของอยากจับอยากจองเนี่ย ก็ลองดูกันได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 8,990 บาท และยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเกิดเราจอง pre-order นะคะ ภายในวันที่ 30 นี้เนี่ย รับฟรีไปเลยค่ะ Huawei Band 4 Pro นะคะ แล้วก็ VIP Service ค่ะ ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นี่เลยค่ะ ช่วงนี้เนี่ยการ work from home ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องหา gadget ดีๆ ทำงานได้แบบลื่นไหลมาใช้กันนะคะ เบนก็ขอให้ work from home ของทุกคนนะคะ มีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า